บรรยากาศหลังเลิกงานทุกคน เริ่มกลับบ้านกันเบิดแล้วบาด ถือหยังออกมาหญิง ได้หยัง บ่ได้ <laughs> แต่ละคนเฮ็ดงานสะลึมสะลือ <laughs> ใกล้แล้วก็สิ <laughs> เบิ่งแต่วีท่าแม่นบ่ จักหน่อยมันก็เตาะดอขาเจ้าของล้มได้รุ่นนี้นะ <laughs> ชีเว้นกำลังตกฟ้าแล้วทุกคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกตามเคยเนาะกับสาวสว่าง ตอนนี้ถึงเวลาเลิกงานแล้ว โอ้ย เสียงข่อยก็เปื่อๆทุกคน มันฮ้อน ฮ้อนระบาดนี้ ว่าง่ายๆโลด เฮาสิเป็นร้อนในมันก็บ่เป็นเนาะ มันสะลึมสะลือ เสียงก็แหบ เว้าก็บ่ค่อยได้เว้ากันเด้ แต่ว่าหากอาการมันเนาะ คือว่าล่ะทุกคน โอ้ งานนี้เนาะ โอ้ย เว้าก็คือว่าเด้อ ได้ยินเสียงถามกันเรื่องอันเงินดำเงินเดือนบ่พอแล้ว ยังเว้าถึงว่าอันเมียฝรั่งนี่พากันรวย รวยแล้วบ่ตอบสนองพระเดชพระคุณพ่อแม่เนาะ ข้อยอยากบอกตรงๆเลยว่า การที่เจ้าหรือว่าผู้ใดก็ตามได้ยินมาจั่งซั้นนะ มาเบิ่งชีวิตเมียฝรั่งซะก่อนแต่ละคนนี่ บ่หาเช้ากินค่ำ หามรุ่งหามค่ำนี่บ่ทุกคน โอ้ย บ่รอดนะ โดยเฉพาะมีลูกมีเต้านี่ ต้องเฮ็ดอัตราส่วนเพิ่มขึ้นอีกงานนะ อยากให้มาเบิ่งคักๆเด้อหย่อนนะ เหงื่อบ่ไหลไคลบ่ย้อยบ่ เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์บ่แม่นว่าได้ออกมาจากโกตูเด้ทุกคนค่ะ เฮ็ดก็คือเฮ็ดแต่งานนั่นน่ะ เฮ็ดแล้วเขาก็หักภาษีหลาย บ่แม่นน้อยๆ แต่ละคนเว้าออกว่า โอ้ย จะแม่นโพดแม่นพอเนาะ เก็บไปไว้ใส่ไหหม่องใด เอาไปฝังไว้หม่องใด ห่วย ซาใจก็อยากไว้ได้หลายอยู่แล้ว บ่ละได้หลายคักแล้วก็บ่อยากเฮ็ดแล้วมันงานนี่ เป็นลูกน้องเขานี่มันบ่ได้สำบายเด้ทุกคน แต่ขนาดเป็นหัวหน้าเขาก็ยังคิดแล้วคิดอีกเนาะ สิไปว่าจั่งใด มาเบิ่งโลดเจ้าของร้านอาหารเอ่ย แต่ละคนที่เป็นคนไทยที่เป็นเจ้าของร้าน ทุกอย่างเลย เขาบ่มีฮอดเวลาสิหายใจ แต่เขาถือว่าชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไป เฮ็ดอิหยังก็ตามนะ ต้องให้มันเคลียร์ เคลียร์กับเจ้าของ เคลียร์กับพื้นที่นั้นๆ ทั้งนี้เนาะ ข้อยก็บอกหลายเที่ยแล้วว่า มันมีปัญหาก็คือว่าการเสียภาษีหลายทุกคนค่ะ นั่นคือปัญหาใหญ่ของทุกคนที่มาเฮ็ดงานทางนี้ แล้วก็อาศัยอยู่ทางนี้ แม่นเจ้าสิเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานก็ตาม เจ้าก็ต้องเสียภาษีอยู่เขา บ่แม่นแค่ภาษีอยู่บาดนี้ อันผู้เฒ่าผู้เฒ่าจั่งซี้ก็ต้องมานั่งเสีย ทุกปีมามีแต่มลภาวะเพิ่ม ให้ไปให้ไปแต่ละปีบ่พอเด้อทุกคน บาดนี้คนที่อพยพมาจากสัญชาติอื่นจั่งซี้มาอยู่ ข้อยก็บ่แม่นว่าบอกว่าอันนั้นอันนี้กับเขาดอก แต่ว่ารัฐบาลให้พวกนั้นหลายอีหลี จนคนที่เสียภาษีนี่ เอาไปเอามาเนี่ยจักสิได้เงิน เขาเอิ้นว่าบำเหน็จบำนาญบ่ นี่คือที่รู้ๆนั่นคือถ้าอายุบ่ฮอดเกณฑ์เขาที่สั่งไว้ก็บ่ได้ อย่าหาเว้าหาว่าเด้อสุคน เห็นใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยล่ะ ที่เป็นเมียฝรั่งนำกันน่ะ ข้อยผู้หนึ่งนี่ก็บอกเลยว่าข้อยมาอยู่นี่เป็น 20 ปีแล้ว ถามว่าข้อยมีเงินเก็บจักบาทบ่นี่ ว้าย ข้อยอยากจะบอกว่า ถ้าผู้เขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดมีแต่เก็บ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 นั่น ได้หลายอีหลีเด้อ แต่ข้อยนี่เก็บบ่ได้ เพราะหยัง ข้อยต้องไปซื้อข้าวกระสอบ ข้อยต้องไปซื้อยังอยู่ยังกินอาหารไทยนี่ มันบ่แม่นถูกๆ ทุกคน อยู่บ้านเฮานี่บ่ โอ้ย ออกไปปุ๊บ 50 100 ได้กิน แต่ทางนี้ 50 100 เจ้าสิได้อิหยังล่ะ ได้ขนมปังห่อเดียวกลับคืนมาเฮือนเด้ ถ้าออกไปนี่ ถ้า 100 ของเขานี่ ยังได้อยู่ดอกข้าวกระสอบหนึ่งกับยังกินประมาณได้อยู่ในครึ่งอาทิตย์ นอกจากนั้นบ่ได้แล้ว อย่าคิดว่ามันสิง่ายเด้อ การใช้ชีวิตน่ะนะ เห็นแต่ละคนเนาะว่ากลับเมียพ่อแม่น้ำตาตกว่าลูกเต้านั่นบ่ห่วงบ่ใย บ่เอาใจใส่พี่นอกพี่น้อง อย่าไปว่าจั่งซั้น มาเบิ่งทางนี้ซะก่อน เขาเฮ็ดงานแทบล้มแทบตาย ทั่วเขาสิเก็บแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะ หยอดกระปุกไว้ เพื่อที่สิส่งพ่อส่งแม่ ไปบอกว่าให้ผัวส่งให้ มาเบิ่งเขาก่อนว่าเขาใช้จ่ายจั่งใด ผัวก็ดี กับผัวข้อยสิต้องได้เสียภาษีเฮือน เสียค่าไฟ เสียค่าน้ำ <coughs> แล้วก็มาเสียค่ารถอีก รถข้อยบ่ได้ซื้อสดทุกคนค่ะ รถซื้อผ่อนเช่า ตู้เย็นหมู่นั้น เครื่องใช้ไฟฟ้าผ่อนเช่าเบิดทั้งนี้นั่น บ่มีไผซื้อสดดอก บาดนี้ต่ออาทิตย์ต้องมาซื้อซี้น ซื้อนั่นซื้อนี่ เพื่อที่สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอ้ ข้อยอยากให้คนอันที่บอกว่าลูกเต้าหาเงินได้สบายนี่ มาเบิ่งทางนี้นะ และบาดนี้สิออกไปเฮ็ดงานแต่ละเทื่อนะ จะบ่มีใบประกอบการเพื่อสิไปเฮ็ดงาน บ่มีใบอัตโนมัติออกมาว่าเจ้าสามารถเฮ็ดงานได้น่ะบ่ ก็เบิดอีกล่ะทุกคน สิเว้าแต่ภาษาไทยแน่งๆๆๆ สิไปเฮ็ดงานได้เลยนี่ มันบ่ได้ดอกค่ะ นอกจากคนไทยนำกันสิรับกันนะคะ แต่ขนาดคนไทยนำกันก็รับกันยาก เพราะว่าลางเทื่อน่ะ เฮาก็ต้องเฮ็ดงานผสมผสานปะปนกันกับคนบ้านเขา ต้องใช้ภาษา อังกฤษเจ้าก็ต้องได้แน่บ่น้อยก็หลาย นี่แหละคือความเป็นจริง จะคิดว่าการที่มาอยู่ทางนี้แล้ว โอ้ย ขอทางใดก็ได้ ดึงออกจากโกนดูหม่องใดก็ได้เฮ้ย มาเบิ่งแน่เปิดถังขยะก็บ่เห็นอีหยังเห็นแต่ขยะอีหลีล่ะทุกคนคะ บ่ได้หาอยู่หากินได้ง่ายๆคือบ้านเฮาเด้อ อีพ่ออีแม่ทั้งหลายเอ้ย ลูกเต้าเด้าดากมื้อนั้นผู้ใดเห็นทางนี้นะพ่อแม่นี่ส่งเงินให้ทะลุงนั่นน่ะเบิ่งดีๆลูกหลาเอ้ย ให้เบิ่งดีๆ เพราะพ่อแม่ทั้งนี้เนี่ยเหงื่อแต่ละหยดซั่วสิออกมาได้แต่ละบาทนี่เส้นเอ็นขอดนี่ห้วยเรียงกันเป็นแถวเลยล่ะ ความดันน่ะบ่ต้องถามถึงจักปีใดมันสิพอวอแพ้แวออกมาน้ำตรงน้ำตาลเอ้ยอีหยังเอิ้น ห่วยหัวจงหัวใจมื้อนั้นก็สิมานำก้นทุกคนบ่ต้องถามถึง โรคภัยไข้เจ็บก็สิตามมา ให้ขอแต่ว่าอย่างเดียวคือถามข่าวๆกัน เจ้าสำบายดีบ่ลูกหลาสำบายดีบ่ อีพ่ออีแม่สำบายดีบ่เจ้าเฮ็ดงานทางพุ่น ถามแค่ซ้ำนั่นล่ะ ให้รอยยิ้มดีๆต่อกันนี่โอ้ยมิตรภาพนะคะทุกคนในครอบครัว แต่มันดีหลาย อยากได้เงินอิหยังก็ตามก็หาให้กันได้แต่มื้อใดถ้ามื้อใดตอดๆร้อนออกมาว่าโอ้ยลูกเต้านี่ก็แม่นเนาะ พระเดชพระคุณพ่อแม่นี่บ่เคยที่สิมาเบิ่งมาแยง มาซ้ำนี่ก็มาว่าแม่ใช้ถลุงเงินจังซั่นจังซี่โอ้ย <laughs> ข่อยเมียข้อยก็อยากจะ ใช้ข่อยบ้างนะคะบ่แม่นว่าข่อยจะไปฝากหมู่ฝากพวกหรือฝากพี่ฝากน้อง ชั่วโมงหนึ่งต่อชั่วโมงนี่รู้บ่ว่าเขาได้เท่าใดถูกหักออกไปแล้วสิเหลือหยัง คำว่าเก็บกำไว้นี่บ่แม่นว่าเก็บกำไว้แต่เจ้าของเก็บกำไว้เพื่อคนอยู่บ้านเป็นอุ่นเป็นเย็นอุ่นมานั่นไข้มามันลำบากขนาดเด้อสุคนอันนี้เว้าบ่ได้ อันนี้ก็โอ้ยเนาะ เว้ายากเติบ เฮ้ย ข้อยก็เมื่อย แฮ่งข้อยเงียนคักข้อยแฮ่งเปิดแฮ่งนาย ถ้าพ่อแม่ข้อยเป็นจั่งซั้นจักข้อยสิได้กลับเมียบ่ อันนี้ก็จะแม่นโพดแม่นพ่อเนาะจักสิสูนอีหยังโพดพ่อให้เมีย เงิดหลายขับรถนี่นะ นี่ล่ะ ได้ผัวบ้านเพิ่นแต่เมียต่างชาติ อันนี้คู่ผัวเมียฟิลิปปินส์ทุกคน แต่ว่าผัวเป็นคนเบลเยียม สิเฮ็ดหยังผิดผู้นี้อังขับรถแบบประชดประชันกันกับเมียขนาด เนาะ คู่ไผคู่มันเบิ่งกันเอาเด้อจ้ะ ทางพี้ก็ดี ทางเมืองไทยก็ฟังแล้วฟังอีก ฟังให้เคลียร์ อย่าฟังแค่ว่าเอาแต่ฮูเจ้าของ เพราะว่าถ้าเจ้าเอาแต่ฮูเจ้าของหั่นบ่ บุญตาวาสนาพาส่งเจ้าเฮ็ดให้ลูกเจ้ามีชีวิตลมหายใจได้ มื้อนั้นเจ้าก็ให้ลูกไปลงนรกได้คือกัน อันนี้เว้าตามความเป็นจริงเด้อล่ะทุกคนค่ะ เนาะ เดี๋ยวสาวสว่างต้องขอตัวแล้วเด้อบาดนี้ สิกลับเมือเฮือนแล้วเนาะ ทางผัวนี่ก็สิจ่มแยมๆ แล้ว เมียข้อยไปไส เมียข้อยไปไส คือบ่ทันฮอดเฮือนอีกล่ะ เนาะค่ะ ฝากไว้ให้คิดกันบ้างนะทุกคน บ่แม่นว่าสิมาเว้ากระแทกแดกดันกัน ทางนี้ปาดน้ำตา ปาดเหงื่อนะคะ ซั่วสิได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์อีหลี น้อมรับทุกคำชม น้อมรับทุกคำ นี่เลยล่ะ คำถามเลยแหละนะคะ ทุกคนค่ะ บ่แม่นหยังดอก ข้อยก็เหลือใจคือกันเด้ ข้อยก็เป็นเมียฝรั่ง ถ้าเขาว่าเมียฝรั่งมันฮวมเบิดทุกคน มันบ่แม่นว่าผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เนาะ ฮักแพงกัน อยู่นำกันป่องๆ แป้งๆ นี่ล่ะทุกคนค่ะ เมาะๆ แมะๆ เฮานี่ล่ะ อย่าไปแบบคือไปคิดหยังแบบอยากจะให้ไปรวยล้นฟ้าคือจั่งผู้อื่น ถ้าไปเปรียบเทียบใส่จักกับแจ๊กกับแจว เขาเฮ็ดงาน เขาหาเช้ากินค่ำของเขาตั้งแต่ใดอยู่แล้วอันนั้น เจ้าสิไปเปรียบเทียบใส่กับเขาหั่นบ่ สมันสมองเฮาบ่ทันเขาดอกค่ะ เว้าแค่นี้ล่ะ จบละทุกคน ไปละ กลับบ้านละ สวัสดีค่ะ ไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ